สวัสดีครับ ต่อจากเมื่อวานนะครับ ก็เป็น วันนี้เป็น กล้องปากกานะครับ ซึ่งเป็น High Definition Digital Video Camcorder นะ เป็น Full HD มาในรูปแบบของกล้องปากกา ตัวนี้ไม่มี Memory ในตัวนะครับ ก็จะใช้เป็น นี่ครับ Micro SD card แบบนี้ครับ เล็กๆ นี่ครับ เป็นการ์ดเล็กๆ เขียนได้นะครับตัวนี้ แล้วก็ ดึงออกมาเงี้ยข้างในก็เป็นไส้มัน ไส้ปากกานะครับ ปิดเข้าไป เราก็จะมาหมุนออกแบบนี้ ให้ดูในกล่องก่อน ในกล่องมีคู่มือนะครับ แต่ไม่ต้องดูหรอก ส่วนประกอบก็คือตรงนี้เป็นสำหรับไว้เสียบเป็นเหมือนทำไดนะครับ ตรงนี้เป็นเลนอยู่ตรงนี้ เลื่อนปิดได้ เลื่อนเปิด เลื่อนปิด ปิดขึ้นไปอย่างนี้ก็จะ cover เลนเอาไว้นะครับ อย่างนี้เปิด เวลาถ่ายก็ตัวนี้เป็นตัวบันทึกภาพด้านหน้านี่ ข้างหลังนี่เป็นไฟแสดงสถานะ แล้วก็ตรงนี้เราก็ใช้ SD card ใส่เข้าไป อย่างนี้ครับ แล้วก็ปิด มาพูดเรื่องการชาร์จแบตก่อน ในชุดก็จะมีสายมาแบบนี้นะฮะ ด้านนี้ก็เสียบกับวอลชาร์จมือถือหรือ USB รถหรือคอมพิวเตอร์ทั่วไปได้เลย อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นตัวเมีย เราก็เสียบชาร์จเข้าไปแบบนี้ อย่างนี้ แล้วก็ไปเสียบกับปลั๊ก ไฟสถานะจะขึ้นชาร์จแบบนี้ครับ สีส้มกระพริบกระพริบเนี่ยคือชาร์จละ ถ้ามันเต็มมันก็จะนิ่งไป เอาครับ ถอดออกก่อน มาดูการเริ่มใช้งานกันเลยครับ ตรงนี้นะครับข้างในจะมีปุ่ม เลื่อนได้อยู่ตรงนี้ เลื่อนได้นะครับ ถ้าเราจะถ่ายวิดีโอเราก็เลื่อนปุ่มตรงนี้มาทาง ซ้าย ถ้าจะถ่ายนี่กล้องหันมาอยู่อย่างนี้นะครับนี่แผ่นทองเหลืองนะ ถ่ายภาพนิ่งก็เลื่อน ปุ่มเล็กๆนี่มาทางขวาอย่างนี้ ซ้ายวิดีโอ ขวาภาพนิ่ง เรามาดูที่วิดีโอกันก่อนอันนี้ผมเลื่อนมาซ้ายนะ ปิดไป กดค้าง นี่ครับ ก็คือเปิดปุ่มเปิดมันก็จะกระพริบขึ้นมาแล้วก็ดับไปเราจะเตรียมตัวจะใช้งานถ่ายวิดีโอนะ กดขึ้นมาทีหนึ่ง ไฟจะขึ้นเป็นสีส้ม แล้วเวลาเราจะถ่ายก็ กดอีกทีหนึ่ง จะขึ้นเป็นสีฟ้ากระพริบ แล้วก็ดับไป เลนส์จะอยู่ด้านนี้ ด้านนี้นะครับด้านนี้นี่รูของเลนส์ ปิดได้ ก็เลื่อนตรงนี้ขึ้นไป ลดลงมาก็เปิด ตอนนี้ถ่ายอยู่นะครับ พอจะหยุดถ่ายก็กดอีกทีนึง มันจะขึ้นเป็นไฟสีส้มค้างแป๊บนึง เป็นสีส้มค้างเลยค้างเลย พอเราจะปิดก็กด ค้างไว้ แล้วก็ดับไปก็คือปิดละ เริ่มใหม่นะครับเปิดกล้องเปิด กระพริบอย่างนี้ก็คือเริ่มเปิด พร้อม เตรียมจะใช้งานกดทีนึง เป็นสีส้มค้าง พอจะถ่ายวิดีโอกดอีกทีนึง เป็นสีฟ้ากระพริบกระพริบ ระดับไปนี่คือถ่ายแล้วนะครับ หยุดก็กดทีนึง เป็นค้างเหมือนเดิมพอจะถ่ายใหม่ก็ กดอีกเหมือนเดิมก็กระพริบอย่างนี้ปุ๊บตอนนี้คือดับละเริ่มถ่าย อีกฝ่ายก็จะไม่เห็นนะครับว่าเราถ่ายอยู่เพราะไม่มีไฟกระพริบอะไรเลย ทีนี้เปลี่ยนโหมดเป็นโหมดภาพนิ่งนะ ก็เลื่อนปุ่ม ด้านทองเหลืองตรงนี้นะดูนะครับสังเกตตรงนี้ ตอนนี้ปุ่มตรงนี้มาอยู่ทางนี้ซ้ายเราโยกมาขวา พอโยกมาไฟจะกระพริบอย่างนี้ เวลาเราจะถ่าย นี่เป็นเลนส์นะนี่เราจะถ่ายภาพนิ่งนะครับ กดทีหนึ่งให้มันขึ้นเป็นสีส้มอย่างนี้คือ standby พร้อมจะถ่ายภาพแล้วจะถ่ายภาพสมมติจะถ่ายอย่างนี้ นะ กดทีหนึ่งแชะ ขึ้นไฟกระพริบสีฟ้าทีเดียวนะนี่คือถ่าย1รูป2รูป3รูป4รูป5รูปจบ หยุดใช้ก็ปิดกดค้าง ให้มันกระพริบแล้วก็ดับไป จะเป็นวิดีโอก็หมุนมาทางนี้ แค่นี้แหละครับก็ประมาณนี้ เมมก็ถอดออก เนี่ยครับ32 จิกใช้ไม่หมดหรอกครับเพราะว่าเป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้า เมมที่เราแถมให้ก็เป็น memory แท้นะครับเนี่ย memory Kingston แบบนี้ เอาละครับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย